สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ มาถึงวันนี้ก็ขออวยยศชัชชุอรโมกศรีนะครับ บุ๋มบิ๋มสาวน้อยคนเก่งของเรา เธอก้าวเข้ามาเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติชุดใหม่ได้อย่างสวยงามนะครับ ด้วยอายุแค่ 20 ต้นๆ ถือว่ายังเด็กเลยนะครับ ยังเล่นได้อีกเป็น 10 ปีเลยนะครับ ปลื้มใจมากที่ทีมชาติไทยมีเธออยู่นะครับ ขึ้นตบแล้วเปอร์เซ็นต์การได้แต้มสูงมาก การตบมีประสิทธิภาพมากๆนะครับ หนักและแรง ท่าขึ้นตบก็สมบูรณ์มากๆนะครับ น้ำหนักบอลก็หนักมาก ทำเอาคู่แข่งขุดไม่ขึ้นกันรัวๆนะครับ ตบได้ขนาดนี้ไม่แปลกใจเลยนะครับ เธอทำได้ขนาดนี้ เพราะไปลีกตุรกีก็ทุบเอาทุบเอานะครับ ไม่กลัวบล็อกเลย ขนาดบล็อกใหญ่ๆมากนะครับ มาถึงวันนี้บอกเลยว่าผลผลิตที่ติดทีมชาติตั้งแต่อายุ 14 เป็นผลแล้วจริงๆครับ มาวันนี้เธอเติบโตได้อย่างสวยงาม และเป็นกำลังสำคัญ เป็นตัวทำแต้มหลักของทีมชาติไทยได้แล้วจริงๆครับ ยอดเยี่ยมมากๆครับ บุ๋มบิ๋ม